Arsenal บุกไปเสมอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ด้วยสกอร์สองประตูต่อสองกับศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษเกมที่ สามสิบหก นะครับทำให้ปืนโตต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนนกับการการันตีในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและต้องการอีกสี่คะแนนในการจะจบที่อันดับสองเป็นรองแชมป์ของปีนี้ซึ่งก็จะเป็นทริปเปิลแชมป์นั่นเองนะครับโดยนัดหน้าครับปืนโตต้องเจอกันกับทีมนิวคาสเซิลซึ่งถ้าหากว่าจบลงคู่นี้มีผลแพ้ชนะนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ของการ ออยู่ในอันดับเปลี่ยนไปทันทีครับถ้าอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลจะการันตีอันดับสองทันทีส่วนถ้าหากว่าเป็นนิวคาสเซิลชนะนะครับก็จะทำให้เกมสุดท้ายของ premierleague เนี่ยต้องมาลุ้นว่าใครจะได้เป็นที่สองนั่นเองครับทีเนี้ยกลับมาคุยถึงเกมที่อาร์เซนอลไปเสมอที่ลิเวอร์พูลแอนฟิลด์ด้วยสกอร์ สองสอง ดีกว่านะครับมันก็คงจะมีหลากหลายประเด็นนะครับที่มีการพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องของเกมการแข่งขันก็น่าจะพูดถึงเรื่องของความเฉียบคมของลิเวอร์พูลนะครับที่ทำให้ได้สองประตูติดต่อกันอย่างรวดเร็วเรียกว่าแฟนบอลหลายคนยังคงงงอยู่ว่าอ้าวโดนแล้วหนึ่งลูกแล้วก็ลูกสองก็ตามมาติดๆกันเลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะมาจากความผิดพลาดของอาร์เซนอลการขาดสมาธินั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อมองเห็นภาพรวมก็คือว่าอาร์เซนอลอาจจะครองเกมได้มากกว่าแต่ก็จบไม่ลงลิเวอร์พูลเองก็ถือว่าใช้โอกาสเหล่านั้นได้ดีแต่ครึ่งหลังครับอาร์เซนอลก็กลับมาตามตีเสมอได้สำเร็จหลังจากที่มาติเนลลี่ก็โหม่งเข้าไปแล้วก็ตัวของมิเกลเมริโนก็ซ้ำลูกยิงไกลของมาร์ตินโอเดการ์ดท้ายเกมอาจจะเหลือสิบคนครับเมื่อมาริโนโดนใบเหลืองแดงไล่ออกไปแล้วก็ในช่วงของทุกบาดเจ็บนะครับแอนดรูว์เบนสันก็ยิงประตูเข้าไปแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้เป็นประตูก่อนที่จะจบลงด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับในภาพรวมในส่วนของอาร์เซนอลมันมีจุดที่น่าสนใจในแง่ของวิธีการเล่นหลายคนสังเกตว่าช่วงครึ่งแรกทุกคนดูแบบ ไม่ค่อยมีสมาธิมากเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังอ่ะเราเห็นเรื่องของความกระหายเห็นถึงเรื่องของความกดดันที่ค่อยๆหายไปของนักเตะหรือเจ้าตัวของแมตตินโอเดการ์ดที่เห็นว่าเนี่ยกล้าเล่นมากขึ้นกล้าจ่ายกล้ายิงนะครับซึ่งแตกต่างกับโอเดการ์ดที่ก่อนหน้านี้ครับซึ่งนั่นก็เป็นในเรื่องของการแข่งขันนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของพิธีการดีกว่าครับก็เราได้เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลก็ได้ยืนปรบมือนะครับให้กับลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ premierleague อังกฤษไปครองเรียบร้อยแล้วซึ่งมิเกลต้าเองก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเราจะทำแบบนั้นเพราะพวกเขานั้นคู่ควรกับการจะได้เป็นแชมป์พวกเขาคือทีมที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดแล้วก็อาร์เซนอลก็ควรที่จะให้เกียรติพวกเขาซึ่งนะครับไฮไลท์ก็อาจจะเป็นเรื่องของการยืนให้เกียรติปรบมือให้กับลิเวอร์พูลแต่ประเด็นครับมันปรากฏภาพว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลครับที่เอารูปของมิเกลเอต้านะครับไปแต่งให้เป็นเหมือนแบบเจ้าสาวแล้วบอกว่า เป็นแต่เพื่อนเจ้าสาวอย่างเดียวครับแต่ว่าไม่เคยเป็นเจ้าสาวมาก่อนซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกแปลกๆเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาร์เซนอลกำลังให้เกียรติลิเวอร์พูลโดยการปรบมืออยู่ใช่ไหมปรบมือให้เกียรติแชมป์แต่แฟนบอลก็กลับมาแสดงอะไรแบบนี้ก็เลยดูรู้สึก contrast contrast กันชอบกลนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนไม่น้อยนะครับที่ ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนั้นถึงแม้จะมองเป็นเรื่องของสีสันฟุตบอลก็ตามแต่ในขณะที่อีกฝ่ายเขาให้เกียรติคุณแต่คุณก็กลับไม่ให้เกียรติตัวเขาเลยนะครับและยังมีช็อตที่น่าสนใจของการประกาศรายชื่อผู้เล่นครับเมื่อ โฆษกสนามประกาศรายชื่อคนอื่นก็จะมีเสียงเชียร์ตามปกติใช่ไหมครับแต่พอเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ออกมาปุ๊บ มีเสียงโห่มาเยอะแยะมากมายเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องโห่ด้วยครับทั้งๆที่เทรนต์เนี่ยก็ถือว่าเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่นะครับก่อนที่จะช่วยทีมคว้าแชมป์หลายรายการแล้วก็ทุ่มเทตลอดเวลา โอเคครับมันอาจจะมีความรู้สึกเชิงที่ว่าเอ๊ะทำไมต้องย้ายตัวแบบไร้ค่าตัวอะไรทำนองนี้แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปกติของการที่เราจะต้องเติบโตไปนะครับซึ่งแน่นอนครับพอย้อนกลับไปตัวของอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้มาก่อนนะครับคนที่อาจจะสร้างเรื่องให้กับอาร์เซนอลมากที่สุดก็น่าจะเป็นปีแอร์เอริกโอบามายองแต่ก็ไม่เคยมีจังหวะหรืออะไรแบบทำนองโฮแบบแบบนี้ออกมานะครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไปได้นะครับแล้วเทรนต์ลงไปเปลี่ยนตัวลงไปไปมีส่วนที่ทำให้ทีมเสียประตูที่สองเพราะว่าเขาก็ไปยืนลายสูงกว่ามิเกลเมริโนทำให้ลูกนั้นเนี่ยนะครับที่เมริโน ไป ซ้ำโดยการโหม่งนะครับมันไม่ล้ำหน้าก็เลยเป็นอะไรที่หนักเข้าไปอีกนะครับซึ่งพอมามองถึงตรงนี้เนี่ยก็เลยอาจจะสามารถเชื่อมโยงได้แบบ ไม่ยากเลยนะครับว่าเออถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะ โห่ให้กับ นักบอลของทีมตัวเองแบบนี้แล้วดังนั้นการที่เขาจะมา ล้อเลียนมิเกล อาร์เตต้ามันก็คงจะไม่ได้แปลกตาแปลกใจอะไรนะครับแต่ว่าไม่ได้เหมารวมว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นนะครับบางทีอาจจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่ารู้สึกแปลกใจเฉยๆว่าเอ๊ะโอเคถ้าหากว่าทำกับทีมคู่แข่งเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกติป่าวะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทำกับนักเตะตัวเองนักเตะลูกหม้อที่เติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นอาวุธสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์แล้วเขาก็แค่ต้องการย้ายไปสู่ทีมที่แบบเออ โตกว่านี้ประสบความสำเร็จแล้วต้องการที่จะหาความท้าทายมากกว่านี้ เราควรจะส่งเสริมหรือเปล่านะครับไม่ควรจะมาแบบโห่ร้องแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเองก็เต็มที่กับสโมสรมาก่อนหรือว่าเรื่องนี้ ผมอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็รู้สึกแปลกๆอีกด้วยครับท้ายที่สุดแล้วครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนเนาะว่าจะคิดจะอ่านจะมองยังไงแต่ว่าสำหรับอาร์เซนอลแล้วกับการที่เสมอแบบนี้ก็ถือว่าเป็น คือมันไม่ได้แบบดีที่สุดมันก็ไม่ได้แย่ที่สุดนะครับอย่างน้อยมันก็ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเออทีมเรายังยังมีอะไรอยู่บ้างที่จะรักษาความรู้สึกของแฟนบอลต่อไปตอนนี้คงต้องไปโฟกัสกับอีกสองเกมที่เหลือครับว่าเราจะสามารถจบเป็นอันดับสองรองแชมป์ปีที่สามติดต่อกันได้หรือเปล่าแล้วก็ต้องติดตามเรื่องของตลาดนักเตะที่ตอนนี้ต้องพูดเลยนะครับว่าจากการติดตามข่าวตลาดนักเตะของอาร์เซนอลนั้นดุเดือดเผ็ดมันมากว่าสุดท้ายจะมีใครจะเป็นใครกันบ้างครับ